ปาร์เกอร์วิเคราะห์ความเป็นไปได้เนย์มาร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พอล ปาร์เกอร์อดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าเอริกเทนฮากไม่ได้ต้องการดึงตัวเนย์มาร์จูเนียร์กองหน้าซูเปอร์สตาร์ของปารีสแซงต์แชร์กแมงมาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์นี้แม้ว่าที่เจ้าของใหม่จะต้องการก็ตาม แมนยูไนเต็ดกำลังมองหากองหน้าคนใหม่ในตลาดซื้อขาย โดยมีข่าวกับดาวยิงหลายรายและหนึ่งในนั้นคือแข้งบราซิเลียนของ เปแอสเช ซึ่งรายงานระบุว่าเจ้าตัวได้รับการทาบทามจากชิคยาซิมแคนดิเดตคนสำคัญในการเทคโอเวอร์ทีมปีศาจแดงด้วย ปาร์เกอร์ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าผมไม่ต้องการเนย์มาร์ที่แมนยูไนเต็ดไม่เลย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นคุณคงนึกถึงสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในตอนที่มีคริสเตียโนโรนัลโดออกนะ เอริกเทนฮักคงไม่สนใจเรื่องนี้ ซึ่งผมก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าเขาจะตัดสินใจดึงโรนัลโดในเวอร์ชั่นสมัยใหม่มาร่วมทีมทำไม และถ้าเทียบเรื่องฝีเท้ากันแล้วเนย์มาร์เทียบไม่ได้ด้วยซ้ำ ถ้าบางอย่างไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการ มันจะเกิดปัญหาขึ้นทันทีเวลาที่เขาเล่นกับคนอื่นๆ ในสนามเขาทำให้ผู้เล่นคนอื่นๆ เสียวินัย ซึ่งผมได้เคยเห็นมาหลายครั้งแล้วในทีม เปแอสเช และทีมชาติบราซิล เขาชอบคร่ำครวญซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นเจตนา แต่เขาคุมตัวเองไม่ได้และเขาไม่สามารถรับมือกับการเสียบอลได้นี่คือสิ่งที่ผมอยากบอก ปาร์เกอร์ กล่าว